อันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง พับ3นิ้วลงมา แล้วก็ถือ จิ้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็กิน วันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหมูบดค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ มะนาว หอมแดง พริก น้ำตาล ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำปลาค่ะ เรามาหั่นผักกันก่อนหอมแดงเราก็ใช้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่ ใส่ให้พอมีกลิ่น แต่ถ้าใครชอบทานก็ใส่ได้เยอะๆตามเต็มที่เลยค่ะนี่ค่ะแค่นี้ก่อนแล้วก็เอาหมูลงไปนะคะ ใส่น้ำในกระทะนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะรวนหมูให้สุกก่อนนี่ค่ะ แล้วก็มาปรุงกันได้เลย ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีพริกป่นนะคะ เผ็ดมากน้อยก็ตามชอบเลย ใส่แล้วก็ข้าวคั่วค่ะมะนาว แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ก็ใส่ผักลงไป เมนูนี้ง่ายมากมาก บางคนอยากจะใส่เครื่องในหมู ใส่ไส้ ใส่ หนังหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูของเรา ลาบหมู แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิม กินข้าวเหนียว กับลาบหมูไงให้อร่อย อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็ต้อง สแตนบายข้าวเหนียว สแตนบาย อันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สอง พับ3นิ้วลงมา แล้วก็ถือ จิ้มลงไปเลยค่ะ แล้วก็กิน เอาอันที่สองสแตนบายขึ้นมาเลย ก็กิน